สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องยางพาราพารวยเกษตรบ้านๆคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ จากสวนยางเจ้าของนะครับ อ่ามาเบิ่งสวนยางของน้องชายนะครับ อ่า ตามจริงก็ บ่อยากเฮ็ดคลิปนี้ปานใดนะครับ แต่ว่า อีกแง่หนึ่งก็อยากบอกเล่าประสบการณ์นะครับ อยากบอกเล่าประสบการณ์ที่ เอาไปพิจารณานะครับ เอาไปพิจารณาและเอาไป ทดลองเบิ่งก็ได้นะครับ หรือว่า เอาไปเป็นแง่คิดก็ได้นะครับ ในการตัดสินใจว่ามันแม่นหรือบ่แม่นน่ะนะครับ คันสิ บ่เฮ็ดเลยมันก็สิบ่รู้เนาะก็เลยแบบอยาก เฮ็ดให้ ท่านผู้ชมนะครับ ได้รู้ได้เห็นว่ามัน อ่ามันใช่หรือบ่ใช่นะครับ เดี๋ยวเอาไปพิจารณากันอีกเทื่อหนึ่งแล้วกันเนาะครับ ผมสินำเสนออ่า เกี่ยวกับสิ่งที่ อยากเล่าสู่ฟังนะครับ ก็คือว่า สวนนี้เป็นยางพันหกร้อยนะครับ เป็นยางพันหกร้อยและ อ่าอายุกับประมาณพอๆกันกับของของผมนั่นแหละ เพราะว่า อ่ายาง เอามาปลูกปีห้าสามนะครับ แต่ว่าของน้องชายเราเอาเป็นยางพันหกร้อยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าต้นยางมันสิใหญ่เนาะ อืมต้นยางมันมันสิใหญ่กว่าพันสองห้าหนึ่งอยู่ ต้นน้อยๆนี่ส่ำกับต้นใหญ่ของผมนะครับ เบิ่งนี่ ปลูกปีห้าห้าสามก็ประมาณสิบสามสิบสี่ปีแล้วนะครับ ไปเอาไปเอาเบี้ยยางพร้อมกันเนาะ อ่าที่มาถ่ายสวนนี้ให้เบิ่งก็คือว่า อ่า ปีนี้ปีปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว อ่าน้องชายเพิ่นได้ไปเอาขี้ไก่มารถสิบล้อหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับที่ย้ายย้ายอ่าขาวๆเนี่ยเป็นกระสอบขี้ไก่นะครับ เออกระสอบขี้ไก่ ยางนี่ก็ปลูก ระยะเจ็ดคูณสามนะครับเจ็ดคูณสามสิบไร่ ประมาณ เจ็ดร้อยต้นนี่แหละครับเจ็ดร้อยต้น เจ็ดร้อยต้นและที่ของกรีดของพอเพิ่นไปอีกนะครับ ประมาณ อ่า สามร้อยกว่าต้นนะครับ ปีที่แล้วเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่รถสิบล้อหนึ่งประมาณแปดเก้าร้อยกระสอบนี่แหละครับ เออ เอามาใส่แล้ว ปีก่อนหน้าหันนะ อ่ายางออกนี่ประมาณหกร้อยกิโลถึงเจ็ดร้อยแปดร้อยกิโลก็มีนะครับ เพราะว่ายางนี่มัน มันคันรวมๆกันแล้วเนี่ยมันมันพันหมดนะครับพันต้นเนาะอายุยางก็บ่ได้น้อยนะฮะ อ่า อายุยางก็บ่ได้น้อยๆเลย เพราะว่าอายุสิบกว่าปี สิบสาม สิบสี่ ปีแล้วเนาะ แต่ว่ายาง ยางปีนี้บ่ออกเลยนะครับ เห็นมาจ่มให้ฟังหลายเทื่ออยู่ เพราะว่าคลิปหนึ่งผมก็เคย เคยถ่ายแล้วเล่าเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละครับ เอ่อ อันนี้ก็จักแม่นหรือบ่แม่นด้วย หรือว่าด้วยสาเหตุใดก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าพอปีที่แล้วใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เคมีก็ใส่อยู่จักหน่อยนะครับ แต่ว่า เอ่อ ก็บ่ได้ใส่หลายนะครับ คือว่า ว่าใส่ขี้ไก่แล้วคิดว่ามันสิเพียงพอ อ่า กับสารอาหารที่ยางต้องการน่ะนะ แต่ว่าบัดมาเบิ่ง เอ่อ น้ำยางแล้วนะครับ มันบ่ออกคือเก่านะฮะ อันนี้ด้วยสาเหตุว่าเป็นญ้อนขี้ไก่หรือก็บ่รู้เนาะ เออ แต่ว่ายางปีนี้นะครับ หนาวคักๆอ่ะ จั่งสิได้ห้าร้อยกิโลนะฮะ จั่งสิได้ห้าร้อยกิโล แต่ว่าก่อนหน้าหั้นนะ ก่อนใส่ สิมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่นี่ เคยได้ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยพู้นนะ เพราะว่ายางนี่มัน มันพันต้นนะครับ เออ แต่ว่าปริมาณน้ำยางที่มัน มันได้แล้วนี่ มัน มันบ่ควรน่ะนะครับ มัน มันบ่สม บ่สมกันกับต้นยางอะนะ อ่า ก็คือจั่งซี้แหละครับ เอ่อ ยาง ยางนี่ สี่มีดแล้วเด้อครับนี่ มีดที่สี่นี่เนาะ มื้อเช้านี่ เออ คันเปรียบเทียบกับสองห้าหนึ่งของผมแล้วรู้สึกว่ามัน มัน มันบ่ บ่ บ่สมกับต้นมันใหญ่น่ะนะ นี่ ต้นบักใหญ่บักใหญ่เด้อครับนี่ อ่า เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง หลายๆต้นนี่ มันบ่แม่นต้นน้อยๆนี่ มันประมาณเกือบหน้าแปดแล้วเด้อครับนี่ คืบหนึ่งก็หน้าแปดแล้วเนาะ เออ อันนี้บ่ บ่ค่อยสมต้นปานใดน่ะนะครับ เบิ่ง เบิ่งหลายๆต้นโดยรวมนี่เนาะ เออ ก็จั่งว่าเป็นญ้อนปุ๋ยขี้ไก่หรือบ่ก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าที่ชัดเจนก็คือว่าปริมาณน้ำยางนี่ มันลดลงอีหลีนะฮะ เออ หนาวคักๆอ่ะจั่งสิได้ห้าร้อย คันวางหนึ่งว่าใดนี่ก็สิได้ประมาณอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยกว่ากิโลเนาะ ผมก็รู้สึกว่ามัน มันบ่สมกับ อ่า ต้นยางปานใดน่ะนะครับ เออ อันนี้ก็คืออยากให้เห็นภาพ ภาพ อ่า ภาพจริงอะนะครับ เพราะว่าผมเคยลงคลิปแต่ว่าบ่ได้มาถวย มาถ่ายสวนยางเพิ่นนะ อ่า มื้อนี้มีโอกาสก็เลย อ่า มาถ่ายเบิ่งสวนยาง อ่า ที่เคยลงคลิปว่าใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วรู้สึกว่ายางน่ะ มันชะงักนะครับ มันชะงัก อ่า ถึงบ่ชะงักแต่ว่ามันก็ลดลงนะครับ ลดลงจาก หกร้อย เจ็ดร้อย เหลืออยู่ อ่านี่เหลืออยู่สี่ร้อยโลนะครับสี่ร้อยบ่ฮอดห้าร้อยนี่ก็รู้สึกว่ามันมันผิดปกตินะครับ รู้สึกว่ามันมันผิดปกติและปีนี้เป็นปีที่ราคาผัด อ่าราคาราคาสูงขึ้นแน่นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้เสียโอกาสเลย เสียโอกาสในการทำเงินในการทำรายได้ของปีนี้นะครับ แต่ว่าอ่าน้องชายเราก็เชื่อนะครับ เชื่อหรืออยากลองนี่แหละเห็นบ่นั่นบ่นี่ว่าใส่ขี้ไก่แหละ อ่ามันทดแทนหรือว่ามันออกดีหยังจั่งซี้นะ เออเพิ่นผัดลองลองผัดลองเบิดสวนเลยบาดนี้เอามารถสิบล้อหนึ่งครับ พี่น้องว่ามันน้อยหรือมันหลายนะครับใส่เบิดสวนนี่เห็นบ่ครับผมถ่ายรวมๆนะ ก็คือจะเห็น เป็นกระสอบว่างกระสอบว่างกระสอบว่างอยู่ นะครับนี่ขาวๆเนี่ยครับคือกระสอบขี้ไก่ได้นี่ ย้ายเบิดสวนไปเลยนะครับ ลงมาสิบล้อสิบล้อหนึ่งเนาะแต่ว่าผลผลิตที่ได้นี่ อ่ามันบ่ใช่อย่างอย่างขาดเลยครับมันเฮ็ดให้เรานี่เสียโอกาสในการ ทำรายได้ไปเลยเนาะปีนี้ราคาแบบ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดขึ้นไปนั่นนะ กลายเป็นเสียโอกาสเลย และอีกเหตุผลหนึ่งก็ที่สิตามมาก็คือ อ่าบ่รู้ว่ามันสิมีเชื้อราอีกบ่นะครับ อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงคือกันน่ะนะ เออ เพราะว่าคันว่าสิใช้แล้วเอา น้ำมงน้ำมักมาฉีดน่ะมันสิเอาอยู่บ่นะครับ อ่าอันนี้ก็อยากมาถ่ายให้เห็นเนาะว่า อ่า ท่านผู้ชมนะครับ ก็พิจารณาพิจารณาเอาแล้วกันเนาะว่า เอ่อควร เอามาใส่สวนยางเจ้าของบ่ควรเอามา อ่าใส่ปุ๋ยบ่นะเพราะว่าบางอย่างนี่เราก็ได้ยินได้ยินแต่คลิปได้เห็นแต่คลิปมันนะครับ เออ ก็เลยอยากให้เห็นภาพจริงนะครับว่า เอ่อเอามาใส่สวนยางแล้ว มีผลต่อรายได้มีผลต่อปริมาณน้ำยางเนาะ เออ มันสุ่มเสี่ยงหลายอย่างนะครับ ทั้งเชื้อราเนี่ยทั้งเชื้อราแน่เนาะ แล้วก็ เอ่อ ปริมาณน้ำยางก็บ่ค่อย บ่ค่อยออกนะครับอืมเฮ็ดให้เราเสียโอกาสในการทำรายได้ของเราเลยนะฮะ อืม ฉะนั้นก็คลิปนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชม อ่าคิดพิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่า มันแม่นคือผมว่าบ่เนาะเออก่อนที่สิเอา อ่าตัดสินใจเอาขี้ไก่มาลงสวนยางนะครับ ความเสี่ยงความเสี่ยงเรื่องเชื้อรามันก็มีนะครับ คันได้เข้าแล้วมันก็ลามนะครับลาม อ่าเฮ็ดให้ต้นยางเราเสียหายเนาะ คลิปนี้คันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆของช่องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ